สวัสดีทุกคนค่ะ วันนี้เราจะมาต่อที่ราศีธาตุไฟนะคะ แบ่ง ปันกันไปนะ กระจัดกระจายกันไปค่ะในเรื่องของอดีตชาติ ปัจจุบันชาติและอนาคตกาลถัดไป เรื่องราวของชีวิต เป็นบทเรียนนะคะนำมาต่อยอดวางแผนชีวิตกับเพื่อนๆชาวราศีสิงห์ธาตุไฟค่ะ อดีตชาตินะคะ 9 เหรียญ The Sun 6 ไม้ 4 ไม้ The Emperor The Moon 1 ดาบ อดีตชาตินี่เป็นเศรษฐีนะ เศรษฐีนี มหาเศรษฐีร้อยล้านพันล้านนะ ก็การเงินดี ฐานะชาติตระกูลดี มีความเป็นอยู่สุขสบายนะ มีบ้าน มีรถ มีที่ดิน มีครอบครัวที่สุขสันต์อบอุ่นด้วยมิตรภาพ แวดล้อมด้วยการสนับสนุนช่วยเหลือกับผู้หลักผู้ใหญ่ผู้น้อย เป็นดาวโดดเด่น เป็นดาราศิลปะทำงานศิลปิน เป็นศิลปินทำงานศิลปะ เป็นบุคคลที่มีชื่อเสียง อยากได้อะไรปรารถนาสิ่งใดมีผู้ห้อมล้อมให้ความช่วยเหลือ มีความสุขสะดวกสบายตั้งแต่เล็กแต่น้อยจนเติบใหญ่นะ ปรารถนาสิ่งใดก็ประสบความสำเร็จ เป็นคนรูปหล่อรูปสวยนะคะ เป็นดาราผู้โด่งดัง เป็นศิลปินผู้มีชื่อเสียงดังไปไกลถึงต่างแดนนะคะ ใช้ชีวิต เดินทางไปต่างชาติต่างแดนต่างถิ่นแดนไกลสะดวกสบาย เพราะเกิดมาบนกองเงินกองทองนะ บ้านรถหลักทรัพย์ที่ดินพร้อม การงานนี่ก็ทำการงานร่วม กันกับผู้ใหญ่ผู้น้อยประสบความสำเร็จในองค์กรห้างร้านหุ้นส่วนจำกัด ได้ฉลองชัยชนะประสบความสำเร็จได้ แต่งงานกับคนที่รักและก็ได้พบรักจริงหวังแต่งนะคะ การงานที่ได้รับผิดชอบมาเป็นท่านผู้นำนะคะ มีธุรกิจของตนเองที่มั่นคงก็มีห้างร้านเป็นของตนเอง ร่วมกับคนรักคู่ครองและครอบครัวและปู่ย่าตายายบรรพบุรุษพ่อแม่นั้นก็เป็นระดับมีชื่อเสียงในตำบลนะ เป็นบุคคลที่มีชาติตระกูลนะ ถ้าเอ่ยชื่อนี้นามสกุลนี้ผู้คน ต้องเกรงใจ เกรงขามนะ แต่ก็ไม่ค่อยมีใครรักจริงเท่าไหร่ เพราะว่าตนเองนั้นทำอะไรตรงไปตรงมาเอาแต่ใจตนเองนะ ก็ผิดหวังสูญเสียในสิ่งที่ปรารถนาอยากจะได้ก็ไม่ได้มั่งแล้วและแล้วพอบั้นปลายชีวิตนะก็ กลับมานับหนึ่งใหม่เริ่มต้นพึ่งพาตนเองใหม่อีกครั้งในบั้นปลายของชีวิตในอดีตชาติก็ไปเจอคนที่หลอกลวงไม่รักจริง เจอแต่คนจับกลุ่มอิจฉานินทาริษยาซุบซิบนินทาจากการที่ตนเองได้ดีมาตั้งแต่เล็กจนเติบใหญ่นี้ไม่ได้มาด้วย การ มาจากตนเองนะได้มาจากคนอื่นผลักดันให้มีชื่อเสียงเกียรติยศที่ยิ่งใหญ่แต่นำมาใช้ด้วยไม่ชอบสุดท้ายบั้นปลายชีวิตในอดีตชาติต้องกลับมาเริ่มต้นใหม่อยู่โสดสันโดษโดดเดี่ยวลำพังแม้จะมีคู่ก็ไปเจอคู่ที่หลอกลวงไม่รักจริงใจ ไปต่อที่ปัจจุบันชาติค่ะ ปัจจุบันชาติก็ เป็นราชาถือถ้วยเก้าดาบ อัศวินถือไม้ เจ็ดเหรียญ สามไม้ The Death หนึ่งไม้ จากอดีตชาติที่ล้มเหลวผิดหวังเจอแต่คนหลอกลวงนะเพราะตนเองไปใช้อำนาจโดยไม่ชอบไป มีรักมากรักเยอะนะไป แอบซุกซ่อนคนรักเอาไว้ไม่เปิดเผยไม่จริงใจกับเขาผลตอบแทนกลับมาก็คือความไม่จริงใจ ไม่ได้ยอมรับความจริงอันเจ็บปวดก็อยู่สันโดษโดดเดี่ยวตามลำพังต่อสู้ชีวิต ในอดีตชาติด้วยความทุกข์เศร้ามองหาหนทางนะจนถึงบั้นปลายของชีวิตมารับรู้ว่าตนนั่นแหละเป็นที่พึ่งแห่งตน เข้าสู่ปัจจุบันชาติก็ได้เป็นผู้มี ประสบการณ์จากการแต่งงานนะก็อกหักผิดหวังสูญเสีย ผ่านการหย่าร้างมามีแต่เรื่อง สูญเสียนะ พัดพรากจากถิ่นเกิดไปใช้ชีวิตณต่างถิ่นที่ต่างถิ่นแดนไกลบุกตะลุยไปข้างหน้าด้วยความใจร้อนจะมีคู่ก็รีบร้อนก็ทำให้ชีวิตเครียดกินไม่ได้นอนไม่หลับมีแต่คนที่มาทำร้ายทำให้ชีวิตนี้ ผูกติดอยู่กับอดีตที่ไม่สมหวังมีชีวิตที่หวั่นไหวและไหวหวั่นก็บุกตะลุยไปข้างหน้าใช้ชีวิต เริ่มต้น ด้วยความขยันหาการเงินหารายได้เกิด การเงินเก็บออมแล้ว วางแผนต่อไปเพื่อธุรกิจที่มั่นคงก็ทำงานผ่านสื่อออนไลน์ผ่านสื่อโซเชียลมีเดียนะเดินทางไกลติดต่อค้าขายก็มีหุ้นส่วนมาสนับสนุนชีวิตที่อกหักรักคุดหย่าร้างกลายเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายนั้นเป็นสิ่งที่ทุกสิ่ง ทุกอย่างเกิดขึ้นก็ตั้งอยู่ดับไป ยอมรับแล้วว่าทุกสิ่งไม่มีอะไรที่มั่นคง ทุกคนก็ได้พบกับการจากและการพลัดพรากการที่จะเป็นที่พึ่งของตนเองนั้นก็คือ การได้ทำงานเป็นที่พึ่งของตนเองเป็นแพทย์หมอพยาบาลเป็นแพทย์ผ่าตัดทำงานเกี่ยวข้องกับการเป็นผู้ให้ นะ มีคู่ เป็นคนไกลต่างชาติต่างแดนต่างถิ่นแดนไกล มีคู่ยากก็ไปพบคู่เป็นคนไกล นะ ปัจจุบันชาติมาลุ้นกันค่ะว่า อนาคต การถัดไปจะเจอเนื้อคู่ไหมนะ ยังได้ใช้คำเก่าจากอดีตมาถึงปัจจุบันนะ พบรักกับคนทางไกลคนเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายเช่นเดียวกัน ก็จะได้มาร่วมการงานธุรกิจเป็นเจ้าของธุรกิจกิจการไม่ต้องไปเป็นลูกน้องของใครมีสติปัญญาความสามารถเป็นผู้เชี่ยวชาญชำนาญเป็นคนที่ มีคู่ยากนะคิดมากคิดเยอะแล้วค่ะว่าการมีคู่นี้ก็อยู่โสดสันโดษเนี่ยก็มีความสุขดี มีเกิดมีดับมีเจอกันก็พลัดพรากเป็นเรื่องสัจธรรมของชีวิตเข้าใจชีวิตในปัจจุบันแล้ว พบกับความจริงที่ใครๆและเราเองก็ไม่สามารถหลีกพ้นได้คือความตาย อนาคตกาลถัดไปจะเจอเนื้อคู่ไหม ราชินีพระจันทร์ ราชินี ถือถ้วย เด็ก หกถ้วย สามดาบ Justice เด็กถือเหรียญ The Tower อนาคตการถัดไปก็ยังแก้ไขอดีตการยังไม่ได้นะ อดีตการทำเช่นไรก็ยังเป็นเช่นนั้น มีกิ๊กนะมีรักสำรองมาให้เลือก เห็นว่าเขามีสิ่งที่แลกเปลี่ยนได้นั้นก็คือความรู้ความสามารถ แต่การที่จะมีรักสำรองเนี่ย ทำให้คนรักที่ ตนมีนั้นเป็นคนที่อ่อนไหวและไหวหวั่นเป็นแม่ศรีเรือนนั้นก็คือคนที่เคยผูกพันรักกันมาก่อน เขาจากไปแล้วไปรับไม่กลับมานะ ก็ห่างหายกันไปอะคิดซะว่าเนื้อคู่ยังไม่ได้เกิดนะ ถ้าคิดว่าจะมีอีกคนแล้วก็มีอีกคนมาเป็นรักสำรองเนี่ย เป็นการคิดที่ควรใช้สมองและหัวใจไตร่ตรองนะ การที่ไปพบรักกับคนเก่า คนในอดีตเข้าไปแล้วไปรับไม่กลับมา หงุดหงิด ทะเลาะวิวาทฉุนเฉียวกันโดย การที่เราควรห่างไกลกัน การเอาแต่ใจตนเองนั้นเป็นคนที่มีโทสะร้ายรุนแรง นะชอบ ทำข้าวของให้พังเสียหาย เกิดจากเพราะการที่เรา ใช้อารมณ์ตัดสินใจมากกว่าการใช้สมองนะ การใช้สมองจะทำให้เราอยู่บนพื้นฐานของความจริง ความจริงก็คือเรา ตัดสินใจ ด้วยเหตุและผล อดีตจบไปแล้วไม่สามารถกลับมา ให้เป็นไปได้ ตามความเป็นจริง การที่ ผ่านการแต่งงานมาแล้วนะ มาแล้ว ควรไตร่ตรองให้รอบคอบ การมีลูกติดมาด้วย เป็นเพราะอารมณ์ที่ ชอบทำลายข้าวของ ฉุนเฉียวง่ายเอาแต่ใจตนเอง คำแนะนำค่ะ มันย้อนมาปัจจุบันนะเนี่ย คำแนะนำค่ะ ความจริงใจ เท่านั้นนะถ้าจะรักใครนะ รักจริงหวังแต่งรักเดียวใจเดียวถ้ามีรักสำรองมีคนรักอยู่แล้วนะเป็นแม่ศรีเรือนอยู่แล้วถ้าจะมีอีกคนมาเป็นกิ๊กแล้วกิ๊กนั้นก็เป็น เพื่อนสนิทเพื่อนที่แสนดีนะถ้าหวังแต่เรื่องของผลประโยชน์นั้น ถามใจตนเองดูก่อนนะ3 วัน 6 เดือน 3 ปีนี้ คนในอนาคตเนื้อคู่ประตูถัดไปใช่คนที่ เป็นเพื่อนที่แสนดีเป็นนักปกครองเป็นผู้บริหารที่ดี ชาวราศีสิงห์ต้องตัดสินใจด้วยเหตุและผลดำเนินชีวิต ด้วยจริยธรรมการเป็นผู้นำที่ดี รักเดียวใจเดียวค่ะแต่ถ้าเป็นคนรักเก่า จะให้เป็นรักสามเศร้าเราสามคนควรจะจบสิ้นไปค่ะ เลือกรักเดียวรักคนที่ดูแลเอาใจใส่ชีวิตตนเอง เพราะสิ่งที่ตนเองมุ่งหวังปรารถนาอยู่บนพื้นฐานของความจริงก็คือคนที่มาให้ผลประโยชน์ได้เท่านั้นจึงจะดำเนินชีวิตด้วย ความสำเร็จนะทำงานใหญ่ใจต้องนิ่งนะ คำแนะนำค่ะ รักสามเศร้าเราสามคนเป็นคนที่หงุดหงิดฉุนเฉียวง่ายใจร้อนเอาแต่ใจตนเองนั้นถ้าหวังว่าจะลงทุนธุรกิจร่วมมีคนรักคู่ครองที่มั่นคง ขยายผลออกไปให้มั่นคงนั้นเราต้อง ทำงานหนักงานเหนื่อยงานหามรุ่งหามค่ำจริงจังจริงใจจึงจะเกิดความโชคดีจากความมั่นคงกับคนไกลถ้าเลือกที่จะมีรักสามเศร้าเราสามคนควรตัดออกไปให้เหลือเพียงหนึ่งเดียวก็คือ คนที่เก่งในการงานนะ ใช้ลางสังหรณ์สัมผัสของตนเอง ไปเจอคนเก่งมีความสามารถแน่ใจแล้วหรือว่าคนคนนั้นที่ตนเองเลือกแล้ว ความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่นถ้าหวังพึ่งผลรายได้ผลประโยชน์จากคนเก่งและแกร่งที่จะมาร่วมลงทุนธุรกิจร่วมกันในเรื่องของการเงินรายได้ผลประโยชน์ก็คือคนไกลคนนั้นเราต้องตัดให้ขาดจึงจะเกิดความโชคดีจากการลงทุนลงแรงไปก็จะพบกับความสมหวังเจอคู่เนื้อนาบุญแต่ชาติปางก่อนคู่คนนั้นก็คือคนจากอดีตชาติเป็นคนดีคนเก่งและแกร่ง ทำดีแล้วย่อมได้ดีแต่ถ้าไม่สามารถตัดสินใจได้ ก็คือการไปเจอ เจ้ากรรมนายเวร นะไปเจอ คนที่จริตยั่วยวนน่าหลงไหลให้ลุ่มหลงไปเจอเจ้ากรรมนายเวรที่เคยร่วมใช้ชีวิตกันมาก่อนนะก็ รักสามเศร้าเราสามคนก็จะจบสิ้นไปนะไปเจอคนที่เก่งกล้าสามารถครบทุกสิ่งทุกอย่าง เป็นบุคคลที่ให้ความคุ้มครองช่วยเหลือกับชาวราศีสิงห์ได้นะ เป็นผู้พลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสเป็นบุคคลที่เฉลียวฉลาดในการทำกินเป็นคนที่มีทุกสิ่งทุกอย่างพร้อมมีทั้งบุญและกรรมในตัวคนคนนั้นก็คือเจ้ากรรมนายเวรนะคงไม่ได้ร่วมใช้ชีวิตกับ คนที่ดีนะ เจอเจ้ากรรมนายเวร